เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาทดสอบ Xiaomi Redmi S2 บอกเลยว่าเป็นมือถือสเปคเทพกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรทราคาไม่เกิน 4,000 บาท หรือ 3,650 บาท ในส่วนของสเปคนะครับ ก็จะเป็น RAM 3 ROM 32 Snapdragon 625 การ์ดจอ Adreno 506 เป็น MIUI 10 อัปเดตมาล่าสุดเลย Android 8.1.0 นะครับ แบตเตอรี่ 3,080 มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ 34% เดี๋ยวมาทดสอบเกม RoV patch ใหม่ล่าสุด 1 ตา มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ผมเองก็อัดคลิป เดี๋ยวเอาเป็น skin นี้แล้วกันนะครับ สวยดี ไอเทมก็ออกเป็นของประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น rune เจาะเกราะร้อยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi จาก iPhone 7 นะครับ เป็นเน็ต 6 เมกในส่วนของการโหลดคู่นะครับ ก็จะโหลดประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับไวมาก
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
ในส่วนของ frame rate นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 30 ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30 เวลาที่ยังไม่ได้บวก แต่ว่าเวลาที่บวก 5v5 เนี่ยผมไปทดสอบมาก่อนหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 29 นะครับ drop ประมาณนี้เลย ถึงบวก 5v5 ไม่ต่ำประมาณ 29 นะคือตั้งค่าปรับสุด
My blade quivers.
โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้บอกเลยว่าเล่นอย่างไก่ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ผมเล่นต่อกันเลยนะครับ คือคลิปก่อนหน้าก็แพ้ไปแล้วก็มาเล่นคลิปนี้ต่อมาอัดคลิปนี้ต่อนะครับ เป็นคลิปที่ 2 ตัวเครื่องจะมีอาการร้อนอุ่นๆ นิดหน่อย แล้วฝั่งนู้นมาแย่งบัฟฟ้าไป
Death, you never see it coming.
โอเคยังไม่เวล 4 อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ยังเวล 3 อยู่เลย โอ้แล้วแวนเฮลซิงไม่ยอมกลับ เรียบร้อยครับผม เก็บไป1 kill assist ทาร่าได้ไป1 kill นะครับ เพิ่งจะได้เวล 4 รู้สึกว่าเล่น นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเช้าๆอยู่เลยนะครับ8 โมงเลย ตื่นมาก็มาอัดคลิปเล่นเกมเลยนะครับ อาจจะเล่นแบบหน่อย
It's over. Time to die.
ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 30 frame rate นะครับ ยังนิ่งๆอยู่เลย นี่บอกเลยว่าลื่นมาก สำหรับคนที่แบบอยากจะได้มือถือมาเล่นเกม ผมว่าคุ้ม 3,000 กว่าบาทเอง คือถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ออกมาใหม่นะครับ อย่างมากก็ได้แค่แรม2 ROM 16 นะครับ หรือแรม3 ROM 32 ก็เป็น Snapdragon 450 เต็มที่นะครับ มือถือรุ่นใหม่ แต่ว่านี่ได้แบบ Snapdragon 625 เลย แรม3 ROM 32 ตัวเครื่องก็เพิ่งออกมาเพิ่งปี 2018 เองนะครับ ออกมาไม่นาน แล้วไม่ไหวนะครับ ไม่รอด พอดีว่ากระโดดเข้าไปให้ดูนะครับ 2-3 คน frame rate มันก็ 30 ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ นี่คือตั้งค่าปรับสุด ได้แต่ assist นะครับ ได้ kill 2แค่2 kill เอง คือไหลต่อชิวๆเลยนะครับ สบายๆ คือตื่นเช้ามาก็มาเล่นเลยนะครับ มาอัดคลิปเล่นเลย คือเล่นไกลหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย โอ้แล้ว ยอนกับโมทอส โมทอสจะคิว โมทอสจะคิวยอนให้ได้อะผมไปบังพอดีนะครับเมื่อกี้ โอเคครับผมได้ไป3คิวนะครับ โอ้แล้วซานิสนะครับผม เรียบร้อยครับผม
I
ตานี้ก็ค่อยโอเคหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะได้อัพคลิปขึ้นหรือเปล่า
Shadow.
เพราะว่าเล่นตาแรกเนี่ยผมเล่นอย่างไก่เลยนะครับ ตานี้ก็รู้สึกว่าเล่นดีหน่อย นะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าชนะหรือเปล่าถ้าชนะก็อาจจะอัพคลิปนี้ขึ้นไปเลย นะครับก็อาจจะเล่นแบบงงๆไปแบบนี้แหละ
It's over. Time to die.
เอาแล้วด่าไข่วะเนี่ยไก่ โอ้แล้วซานิสไม่ยอมกลับ โอ้โหเรียบร้อยครับผม ในเรื่องของ frame rate นะครับก็ยังนิ่งอยู่เลย มี drop บางช่วงนะ คือเห็น drop แค่บางช่วงนะครับลง29เอง เวลาบวก29 30เนี่ยเวลาผมบวกอยู่นะครับ30 30 นิ่งๆเลยนะครับบวกคน 2-3 คน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับตอนนี้ก็ยังลื่นๆอยู่เลยนะครับการเล่นตัวเครื่องก็มีอาการอุ่นๆนะครับ โอ้โหโอ้โหแล้ว3คน โอ้โหโอ้โหไม่รอดแน่เลยผม มีกระตุกนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ กระโดดเข้าไปแบบ ผมว่าไม่รอดอยู่แล้วนะครับกระโดดเข้าไปให้ดูว่า frame rate เนี่ยมันจะ drop ลงเท่าไหร่นะครับ 3-4 คน
An enemy has been defeated.
You have defeated an enemy. Onslaught. Enemy has been defeated.
ตอนนี้ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมเล่นชิวๆกันเลยทีเดียว ตื่นนอนมาแล้วก็มาเล่นนะครับ เล่นแบบงงๆ ก็ชนะนะครับ ชนะเฉยเลย คือนึกว่าจะไม่ได้ MVP แล้วก็ได้ MVP เป็นที่ 302 ในส่วนของคะแนนสกอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับไก่อะไรมากเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับจาก 34% เหลืออยู่ 27% กินไปประมาณ 6-7% แต่ว่าการใช้งานเนี่ย ผมใช้งานอยู่ประมาณเกือบ 20-30 นาทีเลยนะครับ เท่าที่ผมทดสอบ แต่ว่าอาจจะตัดคลิปให้มันสั้นลงประมาณนี้เลย แล้วก็เกม RoV นะครับ บอกเลยว่าลื่นๆนะครับ frame rate 29 30 มี drop สุดแค่ประมาณนี้เลยนะครับ การตั้งค่าปรับสุด เหมาะที่จะซื้อมาเล่นเกม เอามา stream เกมนะครับ ผมว่าเหมาะมาก สำหรับวันนี้ก็มาทดสอบกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ